ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ค่ายหนังสั้นปีสองโรงเรียนท่าดอกคำวิทยาคม Action
การจัดค่าย พัฒนาเยาวชนสื่อสร้างสรรค์ หรือภาพยนตร์สั้นปีที่สองเนี่ย ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อปีการศึกษาที่แล้วเนี่ยโรงเรียนท่าดอกคำวิทยาคมได้จัดค่ายเยาวชนสื่อสร้างสรรค์ หรือภาพยนตร์สั้นปีแรกนะครับซึ่งจัดเฉพาะนักเรียนโรงเรียนท่าดอกคำวิทยาคมแต่ปีนี้เราได้รับงบประมาณสนับสนุนเพิ่มเติมจากมูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทยรวมทั้งคุณครูพานีนักเกษมความคิดว่าจะต้องพัฒนานักเรียนทั้งประถมและมัธยมไปควบคู่กันในฐานะที่โรงเรียนท่าดอกคำวิทยาคมเองเนี่ยเป็นโรงเรียนมัธยมแห่งเดียวในตำบลท่าดอกคำเพราะฉะนั้นการที่จะให้โอกาสสำหรับนักเรียนประถมศึกษาใกล้เคียงทั้งโรงเรียนขยายโอกาสและประถมศึกษาเนี่ยเข้ามามีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของการผลิตภาพยนตร์สั้นซึ่งเป็นกระบวนการของการฝึกวินัยของนักเรียนการรู้จักหน้าที่และก็ทักษะชีวิตรวมทั้งทักษะดิจิตอลด้วยเนี่ยเป็นการพัฒนาควบคู่กันไปด้วยเนี่ยจึงมีแนวความคิดที่จะให้นักเรียนทั้งประถมและมัธยมเนี่ยนะครับเข้าร่วมค่ายในครั้งนี้พร้อมๆกันนะครับรวมทั้งให้คุณครูประถมศึกษาได้เรียนรู้การผลิตภาพยนตร์สั้นไปพร้อมกับนักเรียนด้วยมันก็เลยเกิดโครงการในปีนี้ขึ้นมา
ของสมิธเองเนี่ยเราเราทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะเยาวชนอยู่แล้ว ซึ่งมันมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็คือทักษะชีวิต อันที่สองทักษะอาชีพ อันที่สามก็คือการรวมกลุ่มเยาวชน ซึ่งศูนย์เองเราสนับสนุนที่โรงเรียนท่าดอกคำวิทยาเนี่ยในเรื่องของค่ายทักษะชีวิต พอดีท่านผอนะครับท่านก็อยากทำเรื่องของค่ายหนัง ซึ่งปีที่ผ่านมาเราก็สนับสนุน แล้วก็ปีนี้นะครับก็เห็นแล้วก็ว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมันได้ครบทั้งมิติเรื่องของทักษะชีวิต เรื่องของทักษะอาชีพ เรื่องของการรวมกลุ่มของเยาวชนได้ทำกิจกรรมเพื่อสา นะสาธารณะ ในการทำงานกิจกรรมในพื้นที่นะครับ ซึ่งทักษะชีวิตเองเด็กก็มีโอกาสได้ทำงานรวมกันเป็นกลุ่มใช่ไหมครับในส่วนที่สองถ้าเขาพัฒนาต่อยอดจากการมีความรู้เรื่องของการทำสื่อ เขาก็จะสามารถไปไปรับงาน หรือว่าช่วยเหลืองานในชุมชนของเขา ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่เจ้าภาพอาจจะจ้างไปช่วยงานถ่ายเป็นคลิปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขามีความรู้ตรงนั้นเนี่ยมันก็ครบทั้งสามสามส่วนซึ่งทางศูนย์เองเราเราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดี เราก็เลยมีโอกาสได้สนับสนุน
ยุค Gen Z เนี่ยก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ซึ่งภาพยนตร์สั้นนั้นนอกจากจะสามารถส่งเสริมให้เด็กมีหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่องการเรียนการใช้ชีวิตประจำวันแล้วยังสามารถนำไปประกอบอาชีพนะครับเพราะทุกวันนี้ดาราหรือนักร้องดังๆส่วนมากก็จะทำ YouTube หรือหนังสั้นนะครับในการ present หรือนำเสนอทั้งหลายช่องทางทางโซเชียลนะครับผมถึงเห็นด้วยอย่างยิ่งกับที่ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมเรื่องการทำภาพยนตร์สั้นนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับได้เรียนรู้และได้ปฏิบัติจริงนะครับเพื่อจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือส่งเสริมประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้ตัวเองนะครับในโดยไม่ต้องพึ่งผู้ปกครองนะครับซึ่งท่าดอกคำอบตท่าดอกคำนั้นก็ยินดีนะครับที่จะได้สนับสนุนทั้งอุปกรณ์บุคลากรสถานที่ต่างๆ เพื่อให้โครงการนี้ของทางโรงเรียนท่าดอกคำวิทยาคมให้ได้ดำเนินโครงการนี้บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมาย ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่เด็กในพื้นที่และโรงเรียนใกล้เคียง ซึ่งผมก็หวังว่านอกจากโรงเรียนท่าดอกคำวิทยาคมที่ประสบความสำเร็จแล้วก็อยากให้ขยายไปสู่ โรงเรียนขนาดเล็กระดับประถมต่อไปนะครับ
อยากจะให้เขามีโอกาสในการที่จะเปิดโลกทัศน์ และก็ได้เรียนรู้นะคะ ซึ่งคิดว่าโอกาสต่างๆนี้คงจะหาไม่ได้ง่ายๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กประถม เด็กมัธยม เด็กเล็กเด็กโตทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้าถึงสื่อได้ง่าย แต่จะทำยังไงให้พวกเขาได้รู้เท่าทันสื่อ นอกจากรู้เท่าทันสื่อแล้ว พวกเขายังสามารถผลิตสื่อได้เองด้วย สามารถสะท้อนวิถีชีวิต วัฒนธรรม หรือว่าความเป็นอยู่ของตัวเองได้ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ให้เขาได้เรียนรู้เทคนิค นอกจากการดูเขาก็จะเป็นผู้ผลิตได้ด้วย ก็คือผลิตสื่อ
นักเรียนเนี่ยเข้าทันสื่อโซเชียลได้มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นในสื่อโซเชียลตรงนี้ในการจัดทำค่ายตรงนี้ครูครูคิดว่านักเรียนจะได้ความรู้ความสามารถครับ และก็ประสบการณ์ต่างๆ ในการทำคลิปวิดีโอสั้น เพื่อที่จะไปเผยแพร่สู่สาธารณะ รวมถึงในตัวเนี้ยเราจะเห็นว่ามันมีการต่อยอดไปได้หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์และก็ TikToker
นิดน้อยไปสิเด้อ อย่าข้ามลายได้จ้า
ก็ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตัดต่อการทำหนังสั้นที่ที่มันแตกต่างจากที่อื่นที่ที่ไม่เคยได้สัมผัสเลยนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันของของคุณครูด้วยที่ได้มาอบรมเกี่ยวกับการทำหนังสั้นนะคะก็ได้เปิดโอกาสให้ทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูได้มารู้แล้วก็มีกระบวนการในการทำหนังสั้นว่าว่าเป็นยังไงค่ะ
คิดไม่ผิดครับที่มาค่ายนี้อีกครั้งครับ สนุกกว่าเดิมเยอะมากๆครับ เพราะว่ามีน้องๆโรงเรียนอื่นมาร่วมด้วย ค่ายที่แล้วเป็นแค่นักแสดงครับ แต่พอมาค่ายนี้เป็นเกือบทุกอย่างให้แก่น้องๆครับ ไม่ว่าจะเป็นคนทำโปสเตอร์ คนตัดต่อ หรือผู้กำกับครับ ค่ายที่แล้วครับ อะไรที่ไม่เคยทำก็ได้มาทำในค่ายนี้ครับผม ผมบอกเลยว่าประสบการณ์และความรู้ของผมแน่นมากๆครับ
รู้สึกดีครับที่ได้ได้เพื่อนใหม่เยอะเลยครับ แล้วก็ รู้สึกว่าอยากนอนด้วยครับ
เขาเป็นคนที่ศักยภาพเขาดีขึ้น คือเขาเขากล้าแสดงออก เขากล้าคิดกล้าทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแม่ก็จะคอยสนับสนุนเขาแนะนำเขาเรื่องการกล้าแสดงออก แล้วเขาก็คือเขาพัฒนาตัวเขาเองได้ได้เยอะ เขากล้าตัดสินใจกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกเขาทำคือเขาดีขึ้นนะคะ ภาพรวมคือเขาดีขึ้น
พร้อมกัน พร้อมนะครับ เดี๋ยวจะนับนะครับหนึ่งสองสาม ค่ายหนังสั้นปีสอง ที ดี เค เอ็กซ์ บี ซี เอ